สวัสดีครับ ผม นายปจิรวัฒน์จันทอง ครูผู้สอนรายวิชาชีววิทยา กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนธรรมโฆสิต อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลาครับ ผมได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาชีววิทยา ห้า สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ซึ่งเรื่องที่ผมได้เลือกมาออกแบบการจัดการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องฮอร์โมนจากต่อมไร้ท่อครับ เหตุผลที่เลือกหน่วยนี้นะครับ เพราะเป็นหน่วยที่มีเนื้อหาน่าสนใจ แต่ก็นักเรียนกลับไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ อาจจะเป็นเนื้อหาที่มันซับซ้อน และก็เยอะด้วย อินซูลินเอย กลูคากอนเอย ไทรอกซิน เอฟ เอช เอช เอ ดี เอช นี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับ ทำให้นักเรียนรู้สึกไม่ค่อยอยากเรียนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่สนุกกับการเรียนในเนื้อหาส่วนนี้เลย ไม่ต้องพูดถึงผลที่จะตามมานะครับ หากต้องเก็บคะแนนจากหน่วยนี้ ผมเลยมองว่านี่แหละครับ คือสภาพปัญหาที่ผมกำลังพบอยู่ ส่วนแรงบันดาลใจในการจัดรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะครับ ก็เนื่องจากตัวผมเองได้ศึกษา และก็อบรมเกี่ยวกับรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มาก็ไม่น้อย จึงอยากลองออกแบบการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบนี้นะครับ เพื่อใช้กับปัญหาที่พบเจออยู่ณขณะนี้ เพื่อให้นักเรียนรู้สึกว่าเจ้าฮอร์โมนจากต่อมไร้ท่อพวกนี้มันน่าทึ่งจริงๆนะครับ รูปแบบการจัดการเรียนรู้จะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับชมกันครับ
ครูปอถ่ายทอดสดเหรอคะ
คราวนี้ในส่วนของคาบนี้นะ ที่ทิ้งท้ายไว้คราวที่แล้วว่า เดี๋ยวให้เราทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวครูทบทวนให้ก่อน เรารู้แล้วว่าว่าสารที่ออกมาจากต่อมไร้ท่อเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร ฮอร์โมน แล้วฮอร์โมนเคลื่อนที่หรือว่าส่งไปยังเซลล์เป้าหมายได้อย่างไร ผ่านอะไร ผ่านกระแสเลือด ดังนั้นมันไปได้ทุกที่ หนูสามารถมีความสุขได้ทุกเซลล์ หนูสามารถมีความเศร้าได้ทุกเซลล์ ใช่ครับ มันไปตามกระแสเลือด มันเข้าไปในหลอดเลือด ทีนี้เรารู้จักบ้างแล้วที่เพื่อนส่งมานะ ตัวอย่าง ตัวอย่างที่เพื่อนส่งมา พยายามวาดให้ให้ต่างกันนะครับ หมายความว่าสามรูปอ่ะ มันจะมีของใครแล้วอ่ะวันก่อนที่วาดมะละกอมาสามอันเลย อันนี้ที่จริงควรเป็นสาม สามอย่างอ่ะคือมันยังไม่สื่อเท่าไหร่แต่ว่าไม่ว่ากันฮะความหมายหมายความว่าหนูดูรูปแรกก็ นมรูปสองก็นมรูปสามก็นมแน่นอนเกี่ยวกับอะไรแน่นอน นมวนอยู่แค่นี้แต่ว่าเราจะขึ้นไม่ถูก เข้าใจความหมายไหมว่าขึ้นไม่ถูกแต่ถ้าอย่างเนี้ย หนูขึ้นถูกไหม พอขึ้นตับอ่อนเออว่ะฮอร์โมนนี้น่าจะผลิตออกมาจากตับอ่อน แล้วมันไปทางไหน
เลือด
อ่ามันเข้าทางกระแสเลือดหรือเข้าทางหลอดเลือดแล้วมันมีผลกับอะไร น้ำตาลในเลือดได้ไหมอย่างนี้เห็นภาพกว่านะ คนที่ยังไม่ตกนะครับ พยายามใช้รูปที่ต่างกันนะคราวนี้ของสัปดาห์นี้นะจ๊ะหนูรู้จักฮอร์โมนแล้วหนูรู้จักต่อมไร้ท่อแล้วหนูสามารถระบุตำแหน่งได้แล้ว คราวนี้เราจะทำงานร่วมกันโดยที่ ประยุกต์นะ เราอาจจะวันหนึ่งหนูอาจจะทำงานในโรงพยาบาลก็ได้ครูก็คิดเล่นๆนะว่าวันหนึ่งถ้าหนูทำงานโรงพยาบาล คนเข็นเปล
คนเขียนอะไรนะคะ
คนเข็นเปล หนูทำงานโรงโรงพยาบาลคราวนี้หนูสังเกตไหมถ้าเรานอนห้องห้องพิเศษหรือห้องปกติก็ได้ มันมันจะมีการเสิร์ฟอาหารอยู่อะใครเคยได้ใครเคยเข้า
แย่งอาหารคนไข้ค่ะ
เอออ่ะ แย่งอาหารคนไข้
หนูอยู่ชั้นสิบสองมอค่ะ
ถ้าโรงพยาบาลรัฐครูไม่แน่ใจว่าเขาให้คนผู้เยี่ยมไข้ด้วยไหมนะแต่เอกชนอ่ะให้ด้วย แล้วก็ให้อย่างดีด้วยเลือกเมนูได้ด้วย ไม่เขาก็ออกแบบมาเพื่อสำหรับผู้ป่วยไงแล้วผู้ป่วยเป็นโรคอะไรอ่ะท้องเสียมาเป็นโรคไต จะกิน เค เอฟ ซี ก็อะไรอยู่ใช่ไหมอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดหนูได้มีโอกาสไปทำงานตรงนั้น เราก็ ทำหน้าที่อะไรอ่ะหนูก็ต้องออกแบบเมนูอ่ะหนูต้องเลือกเมนูที่คนคนป่วยกินได้ แล้วก็มีประโยชน์ด้วย บางบางทีกินได้นะแต่ไม่มีประโยชน์บางทีก็มีประโยชน์ แต่กินไม่ได้เคยเห็นไหม ของมีประโยชน์มักจะไม่อร่อย เพราะนั้นขั้นนี้ครับครูให้หนูคิดเมนูหรือคิดผลิตภัณฑ์ออกมาหนึ่งผลิตภัณฑ์นะ แล้วแบ่งกลุ่มนะกลุ่มเรามีกี่คนสี่สี่สามสี่มีอยู่สามสี่กลุ่มเดียวก็เอาสามได้สามคนไหวฮะ มาไหม ไม่เป็นไรครับเอาเอาสมาชิกที่มานะ ในสามคนนี้ครับ สามคนนี้นะหน้าที่นะหนึ่งนะหนูต้องหาข้อมูลสิ่งที่หนูจะทำผลิตภัณฑ์นะ สอง สองนะมีตัวแทนแต่ละกลุ่มที่ออกไปสังเกตกลุ่มแต่ละกลุ่มอะ ว่าทำอะไร ไปดูนะแล้วก็ นอกจากไปดูแล้วต้องไปสัมภาษณ์ด้วยว่า อันเนี้ยกินได้ไหมสิ่งที่เราจะทำอ่ะ กินกินกุ้งได้ไหมกินปลาได้ไหมอย่างเนี้ยแต่สิ่งที่หนูต้องเลือกต้องมาจากฐานข้อมูลคือมันต้องไม่กระทบต่อผู้ป่วยซึ่งวันนี้ผู้ป่วยที่เราตั้งไว้อ่ะก็คือคนป่วยเป็นโรคเบาหวานซึ่งมีผลต่อการทำงานของฮอร์โมนที่ชื่อว่าอะไรฮะ อินซูลินนะถูกต้อง ดังนั้นคนที่เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานจะต้องมีผลกับการทำงานของอินซูลินเมนูที่หนูเลือกมาผลิตภัณฑ์ที่หนูเลือกมาต้อง
ไม่ใส่น้ำตาล
อาจจะใส่ก็ได้ถ้าไม่ใส่เลยอาจจะไม่อร่อยก็ได้แต่ใส่น้ำตาลยังไงให้มีประโยชน์ เออ เมื่อกี้ตัวแทนหนึ่งแล้วนะ ช่วยกันนะครับแล้วตัวแทนหนึ่งคนไปสำรวจดูว่าถ้าเราจะทำเมนูนี้ในกลุ่มเราเนี่ยกลุ่มเพื่อน คิดว่าน่าจะเห็นด้วยไหมชอบไหมอย่างเงี้ยแล้วเอากลับมาทำ มีเวลาจำกัดนะจ๊ะเดี๋ยวพอถึงเวลาจะได้ยินเสียงนี้ เออ ซึ่งหยุดเลยนะพอได้ยินเสียงนี้คือหยุดแล้วก็ส่งนะครับทีนี้คุณจะแจกกระดาษสองใบนะต่อหนึ่งกลุ่ม อาจจะสามใบก็ได้ใบหนึ่ง เป็นโปสเตอร์เหมือนกับเชิญชวนอะ หรือเป็นการโปรโมทนะครับ อีกใบหนึ่งหรือสองใบให้หนูเอากระดาษเนี่ยหนูจะตัดจะฉีกจะฟอยจะสอยยังไงก็ได้ ให้ออกมาเป็นรูปผลิตภัณฑ์เลย จะสร้างเครื่องบินหนึ่งลำโดยใช้กระดาษก็ได้ อะไรประมาณเนี้ย
งานศิลป์งานศิลป์
ทำได้ทำได้จ้ะแล้วก็มีปากกาแล้วก็มีสีนี่กลุ่มละกล่องเลยก็ได้ครับสกอตเทปมีครบนะตรงนี้นะใครมาหยิบหยิบจากตรงนี้ไปแล้วใช้เสร็จเอามาตั้ง ถ้าเกิดว่ามันมีไม่ครบกลุ่มจะได้ให้กลุ่มเพื่อนใช้ด้วยกรรไกรก็มีนะจ๊ะ มีกรรไกรอยู่นี่นะ เข้าใจนะคราวนี้พอจบครับยังไม่จบ พอจบเสร็จแล้วภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงนะให้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครูจะแจกสติ๊กเกอร์ให้คนละดวงนะ ใจเย็นๆแค่สติ๊กเกอร์นี่ก็เขินแล้ว ครูแจกสติ๊กเกอร์ให้คนละดวงนะให้หนูเอาไปแปะกลุ่มที่หนูชอบของกลุ่มเพื่อน ไปหาซื้อทั้งเซ็นทรัลกว่าจะหาเจอ สติ๊กเกอร์ คนละดวงห้ามแปะกลุ่มตัวเอง ไม่ต้องไปทำ เอ็ม โอ ยู กันไว้นะ แล้วกลุ่มไหนที่ได้ได้รับความนิยมหรือ popular อ่ะเราก็จะยกให้เมนูนั้นเป็นเมนูที่ เหมาะสมหรือว่าน่าทานที่สุดหรือ ดีที่สุดแล้วถ้ามีโอกาสก็จะเอาเมนูนี้ไปเสนอให้โรงพยาบาล พร้อมไหม พร้อมนะคะ อ้าวตัวแทนส่งมา ส่งตัวแทนมารับอุปกรณ์จ้ะ
ส่งตัวแทนไปรับสติกเกอร์
เอามามาอันนี้กระดาษไปของแบ่งหน้าที่กันให้ดีนะจ๊ะหนูลุกขึ้น ยืนได้เลยกี่คน สี่คนใช่ไหม
ไม่บอกครับ ให้เป็น question ไปครับ ของไกลๆครับ อันนี้เอาได้เลยไหมคะ
มีคมเอาได้เลยครับเอาได้เลย
ติดเลยไหมคะ
ยังเนี่ย ยังไม่ทันทำเลย หยิบไปสักอันสองอันก็ได้เอาที่จะใช้อ่ะค่อยมาเอาก็ได้ เอากลุ่มไหนยังไม่ได้สติ๊กเกอร์ เออ ดำเมื่อกี้ ไม่ก็เดี๋ยวก็จะมาคืนแล้ว ไม่นี่สีดำมี
เอามาทุกสีเลยค่ะ
หนูใช้เสร็จก็เดี๋ยวค่อยมาคืน เอากระดาษ
จะเล่นหน้าทำไมเนี่ย
นะไม่มี
ได้
เอาแผ่น
แล้วแต่ผมอ่ะ
เอาแผ่นแดง กี่ใบ
อันนี้อะไร อันนี้เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว นี่สีแล้วก็อันนี้ แล้วเอาไกลๆไปทำไมเนี่ย
อันนี้สามเอาแบ่งให้เพื่อนด้วย
อันนี้ก็ใช้กี่อันนะ อ่าอันไหนมีสีเนี่ย ใช่ไม่ใช่ ผมไม่อยู่แล้ว
คู่ละสอง
อันนี้ไปทีมเลย
สองก็ได้สามก็ได้หนูใช้ก่อนหนูใช้สองก่อนว่าพอไหมถ้าไม่พอมาเอาอีก
เอา
หนูใช้กี่แผ่นแล้ว
แน่นอน
เอาแล้วสองเลยต้องเกิดตรงนู้นด้วย เอาได้เราไปแผ่นหนึ่งที่เพื่อนอีกแผ่นหนึ่ง ภายในเวลาจำกัดนะหมดเวลา สิบโมง
สำรวจเลยได้ไหมคะ
เดี๋ยวเพื่อจะไม่ได้แล้วหนูหาข้อมูลก่อนเลยหนูจะทำอะไรแล้วหนูต้องไปไปบอกเพื่อน
อันนั้นอันนั้น ถ้าทำเมนู
อ้าว
ครับแล้วทำไมกูให้ผมมาตั้งสองแผ่น
ที่มีอยู่แล้วได้ไหมคะ อย่างเช่นเอ่ออาซาอิอะค่ะ รู้สึก
ได้สองนะ ได้ยังได้รู้ยัง
อาซาอิมันเป็น ไม่หรอกมันเป็นไอ ผลไม้
หนูต้องบอกว่ามันมีประโยชน์ยังไงด้วยนะในการนำเสนอ เออลองดูอธิบายดูว่าคนเบาหวานมันมันต้องควบคุมอะไรบ้าง
เบาหวานกินอะไรได้บ้าง แค่นั้นเลยเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมา
เน้นโปรตีนไง
เบาหวานกินขนม
ถูกแล้วคนละสองแผ่น
เขากินได้น้อยนะ
เห็นไหมอาซาอิ
ได้
ครูคะข้อมูลต้องมีหัวข้ออะไรบ้างคะ
ครับ ไปถึง ในโปสเตอร์ใช่ไหมโปสเตอร์ต้องมีหัวข้ออะไรหมายถึงว่าเชิญชวนให้ทานอันนี้สิ่งที่เราจะหาคือในการนำเสนอเฉยๆทำไมหนูถึงเลือกเมนูนี้ เข้าใจไหมแต่เนี่ยคือเชิญชวนให้เขาดูว่าเนี่ยเราทำผลิตภัณฑ์เนี่ย ใช่ถูกต้องแค่นั้นเอง อันนี้คือสิ่งที่อยู่ปลายทาง
เอาดิอาสิงั้นทำสำรวจแล้วนะ
เชิญครับได้ครับเชิญได้
ครูคะมีไมค์ให้สัมภาษณ์ไหมคะ
ไม่ทำ ไม่ทำถูกต้องไม่ทำ
ที่เมนูอะไรคะ
เพิ่งหาเลยฮะ
ครับ
ว่าได้แล้วฮะ
อารมณ์
คราวนี้ก่อนก่อนที่จะได้โปสเตอร์ออกมาครับผลิตภัณฑ์หนูต้องมีรูปร่างหน้าตาเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอารูปโปสเตอร์นั่นแหละรูปผลิตภัณฑ์นั้นมาใส่ในในโปสเตอร์ วาดรูปผลิตภัณฑ์นั้นอีกทีใช่ไหม ใช่แล้วหนูจะจะสื่อว่า ตั้งชื่อเมนูว่าอะไรแบรนด์ว่าอะไร มีชื่อเออชื่อยี่ห้อชื่ออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวครูมีเวลาให้อ่ะช่วงนี้ค้นหาข้อมูลครับแล้วก็ ลองแลกเปลี่ยนกับกลุ่มข้างๆว่า
ไม่ทราบว่านี้ทำเมนูอะไรครับ
กลุ่มข้างๆต้องการ เมนูอะไรที่เหมาะสมกับคนที่เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับ
แต่ก่อนรู้จักพี่ไฟไหม
ไอ้ แนว
แล้วกลุ่มมันมีอยู่สองคนจริงไหม
อะไรสัมภาษณ์อยู่ครับ
จี
นี่ใช้
บูม
มาม่าวะ
ตีอยู่กลุ่ม
ใช้สลัดโลครับ นุ่นถามผมผมนุ่นแล้วหาข้อมูลผมไม่รู้เหมือนกัน
บนเราจะมาม่าวะ
พี่พี่
มาม่าโคไข่ครับพี่
ใครอ่ะ
มาม่า
โอ้ยให้กินมาม่าโรงพยาบาลใจร้ายจัง
เฮ้ยฮะข้อมูลทำได้ปะ
ลองตายลองตาย
พี่ทำอะไรเหรอครับ
ทำเป็นอาซาอิ you know อาซาอิอ่ะ
วันนี้เป็นของหวานหรือของคาวนะ
ตอนแรกมันจะเป็นพวกบลูเบอร์รี่ปั่นข้างล่างใช่ไหมแล้วข้างบนมันก็จะใส่ท็อป
คุณไม่ของของหวานหรือของคาว
ดูแบบทำเป็น healthy แล้วก็ได้
เครื่องดื่มก็มีมีบ้าง
Very good.
กลุ่มนี้เป็นของคาวหรือของหวาน
จะมาบอกว่าเนี่ยครับ
นี่นะ
อะไรเมนูเนี้ยหรือว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยเหมาะที่จะเป็นอาหารจานหลักหรือว่าเป็นของหวานหรือเป็น
เขียนแนวไหนอ่ะ
ตรงนู้นยังไม่รู้นะผมก็ยังไม่รู้เลย ส่วนตรงนี้
อาซาอิ
มันก็คือ
กลุ่มนี้เป็นของคาวหรือของหวาน
เป็นของหวานค่ะ
รวม
ถ้าเบาหวานก็ชอบนะแต่ว่า คำนึงถึงเขาไว้นะกินได้แต่ไม่ทำร้ายเขา
ไม่ใส่น้ำผึ้งแน่นอน
แนวตั้ง โปสเตอร์พยายามออกแบบแนวตั้งนะออกแบบแนวตั้ง
มาเนี่ย ไม้
จะวัดขนาดหรือว่า
จะตัดเส้น
คนที่ทำโปสเตอร์ทำไปคนที่เหลือไปช่วยทำผลิตภัณฑ์ ออกแบบออกมาหนูจะจัดจานหนูก็ต้องตัดกระดาษแล้วก็ขยำให้เป็นรูปจานหรือทำไอศกรีมก็ต้องปั้นให้กลมๆเป็นก้อนไอศกรีม ต้องออกแบบมาให้เป็นผลิตภัณฑ์จริงๆแต่ในรูปของกระดาษ เอาลงมือนะจ๊ะจับเวลา เอาเตรียมนำเสนอจ้ะ เออนั่นแหละ
มันไม่ได้ตกกัน
เอาทีนี้ลองฟังเพื่อนนำเสนอ
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาเลยค่ะ
โอเค
ไหนแล้วไม่ถือผลิตภัณฑ์ด้วย
ผลิตภัณฑ์
เอาเลย
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเราจาก พวกเรามาจากร้านอาซาอิอีโอ้ยเอาใหม่เอาขอขอเอาใหม่ขอขอเอาใหม่ขอเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีใหม่นะขอสวัสดีใหม่ค่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเรามาจากร้านอูมามิอี ก็คือวันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเมนูทางเราก็คืออาซาอิอีอีเป็นเอ่อเมนูที่ราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
เอ่อถ้าถ่ายรูปเช็คอินก็จะลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ถ่ายได้นะคะ
เอ่อรสหวานทานง่ายประโยชน์เยอะค่ะ
แล้วผมต้องพูดอะไร เอ่อคุณประโยชน์ช่วยเอ่อควบคุม ควบคุมคอเลสเตอรอลในเลือด ต้านอนุมูลอิสระ ให้แคลเซียม แล้วก็ธาตุแร่ธาตุสำคัญมากมาย เช่นโพแทสเซียม แมกแมงกานีส แมกนีเซียม แล้วก็ยังเป็นอาหารสุขภาพด้วย ช่วยทำให้ไม่อ้วน มีน้ำตาลต่ำ แล้วก็มีสรรพคุณทางด้านผิวพรรณด้วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ท็อปปิ้งท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งของเรามีอะไรบ้าง
มีผลไม้สด
มีผลไม้สด
ธัญพืชต่างๆข้าวโอ๊ต
มีธัญพืชต่างๆ ข้าวโอ๊ต แล้วก็ใช้น้ำผึ้ง
โอเคเอาลงเลยเตรียมลงแล้วเอาลง
โอเค ก็ แค่นี้ครับใช่ไหม
เออฝากฝากของฝากของนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอขายสินค้าค่ะ ก็คือ ชื่อร้านของเราก็คือเบเกอรี่คุกกี้ค่ะ คือคุกกี้ธัญพืชค่ะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ซึ่งส่วนผสมก็จะมีวอลนัทเม็ดมะม่วงหิมพานต์อัลมอนด์เม็ดฟักทองแล้วก็ข้าวโอ๊ตอบแห้งแครนเบอรี่อบแห้งลูกเกดงาขาวไข่ขาวและก็น้ำผึ้งค่ะ ซึ่งส่วนผสมเหล่านี้ก็มีประโยชน์ต่อผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานค่ะ แล้วก็มีประโยชน์อย่างไรบ้าง
น่าอีทมากค่ะ
สำหรับส่วนผสมที่เป็นธัญพืชนะครับ ผู้ป่วยโรคเบาหวานควรที่จะได้รับ เอ่อ สารอาหารที่เป็นไฟเบอร์สูง แล้วก็ควรที่จะได้รับปริมาณน้ำตาลที่น้อยกว่า ซึ่งเราใช้เป็นน้ำผึ้งนะครับ เป็น สารแทนความหวาน
เป็นบรอกโคลี่นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นำเสนอดีนะผมก็ชอบ ความสามารถพิเศษของเราคือตรงนี้ เดี๋ยวจะพยายามผลักดันให้หนูได้ใช้การนำเสนอให้เยอะๆที่สุด อ้าวมีเวลาที่เหลือหนึ่งนาทีเอาเก็บของให้เรียบร้อยเก็บขยะให้เรียบร้อยครับเร็ว เราต้องจัดการเก็บขยะเรียบร้อย
ปิดพัดลมปิดพัดลม
ดังนั้นคน นั้นเก็บขยะให้ต้องก่อนเก็บขยะก่อน คนเป็นเบาหวานก็มีสิทธิ์เลือกกินได้นะเราสามารถหาเมนูอร่อยให้เขาทานได้นะครับ เอาเก็บอุปกรณ์เก็บ ขยะ
มีสามคน
คนหนึ่งสองอันได้ เอาได้ เอาได้ ให้กลุ่มละสี่ ทิ้งเลยค่ะทิ้งเลยถ้าใช้ไม่หมดเอาไปทิ้งถังขยะเลย เอาเก็บขยะเรียบร้อยไม้กวาดไปกวาดครับ เดี๋ยวตอนออกจากห้องหนูเอาสติกเกอร์นะ ไปแปะของเพื่อน ห้ามแปะกลุ่มตัวเองนะ ไม่เอานะ นี่ไม่ใช่ครั้งครั้งสุดท้ายแต่เราจะมีอย่างนี้อีกหลายครั้ง ดูว่า feedback มันดีไหม ถ้ากลุ่มไหน
ใช่
แต่มันยากที่จะเอามาใช้กับเพื่อนไง
เล่นกับเวลา
ที่จริงต้องอย่างนี้นะ ทุกวิชาต้องต้องให้ได้อย่างนี้หนูต้อง active ตลอดเวลา เพราะหัวข้อมันคือ active learning การเรียนรู้แบบเชิงรุก แต่ไม่ต้องถึงขั้นวิ่งวิ่งเรียนนะไม่ต้องไม่ต้องกระโดดเรียน เอา เอาสติกเกอร์ไปติดที่อย่าไปติดทับตัวอักษรสำคัญสำคัญนะจ๊ะติดแค่ให้พอรู้บางทีติดไปกวนอีก เดี๋ยวเราจะวัดดูว่ากลุ่มไหนได้สติกเกอร์เยอะที่สุดอ่ะกลุ่มนั้นก็จะเป็น popular อ่ะขอให้มีความสุขกับการเรียนในวันนี้นะจ๊ะเอาหัวหน้าบอก